เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ไปมันกันต่อครับ คู่ที่ สาม ของรายการ The Fighter World Boxing นะครับ เป็นการชกอุ่นเครื่องในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์กำหนดการชกทั้งหมด หก ยกด้วยกันนะครับ เอาละครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงินตัวแทนจากประเทศไทย Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Thailand ชาญณรงค์ อินจำปา
The Fighter World Boxing
นักชกจากประเทศไทย เคยปะหมัดกับนักชกเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ชมนะครับโมเมดซามานีมาแล้วนะฮะสำหรับชาญณรงค์อินจำปา นักชกหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Thailand ปรบมือต้อนรับชาญณรงค์อินจำปา คุณผู้ชมครับ คู่ที่ สาม ของรายการครับ มุมแดงครับ เป็นเขาเรียกดีกรีแชมป์ WBA Asia มาถึง สาม ปีซ้อนด้วยกัน แล้ววันนี้พร้อมแล้วครับ บนสังเวียน The Fighter World Boxing ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมแดง Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from India, Neeraj Goyat.
The Fighter World Boxing.
Yeah, yeah. เคยได้รับฉายาเป็นนักชกอินเดียที่น่าจับตามองที่สุด วันนี้ครับขึ้นสังเวียน The Fighter World Boxing ครับ ปรบมือต้อนรับ Neeraj Goyat from India เอาละครับในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ อะไรจะเกิดขึ้นไทยหรือว่าอินเดียครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการครับอามันโด กาเซีย from ยู เอส เอ
ตามต่อกันครับคู่ที่สามของรายการครับ ไม่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันครับแต่ว่ามีชัยชนะเป็นเดิมพันครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับดูอายุครับห่างกันสิบปี ส่วนสูงต่างกันหนึ่งเซนติเมตรครับนักชกอินเดียนี่สูงกว่าหนึ่งเซนติเมตรครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ ฝ่ายแดงครับนิรัตโกยัตครับเชื่อว่าแฟนมวยชาวไทยตัวจริงนี่คงทราบแล้วครับประวัติของเขาครับส่วนคู่ชกของเขาครับชาญณรงค์อินจำปารูปร่างเนื้อตัวอาจจะดูไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเพิ่งรู้ตัวแค่สามวันเท่านั้นคุณสันชัย ว่าเดิมทีครับ ทางด้านของนิรัตโกยัตจะเจอกับรัชตะครับที่มีสถิติการชกสิบครั้งนะครับ ชนะสิบครั้งแพ้หนึ่งแต่ว่าทางด้านของคู่ชกของนิรัตโกยัตครับที่ขึ้นโปรแกรมไว้เนี่ย ตรวจโควิดเป็นผลบวกครับก็เลยทำให้ชาญณรงค์ครับได้ตั๋วครับ มาเจอกับนิรัตโกยัตในวันนี้ครับเกมจะจบอย่างไรครับกำหนดไว้หกยกครับคู่นี้คุณสันชัยครับเริ่มแล้วครับยกแรก
ก็นี่ก็ถือว่าเป็น นักมวยที่ แถวหน้าของอินเดียเลยนะครับนิราชโกยัต
เจ้าตัวนี่แสดงความต้องการของเขาเลยครับว่าเขาอยากจะชกกับแสงอาทิตย์ลูกไทรกองดินครับเจ้าของแชมป์ WBA หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับ โปรโมเตอร์เอียงบอกว่าเดี๋ยวดูฟอร์มก่อนครับ เป็นอย่างไร
วันนี้ถือว่าเราดูฟอร์มคู่ชก แสงอาทิตย์ไปด้วยแสงอาทิตย์เจอนิราชโกยัตมันก็มันนะครับ นี่เป็นดาวรุ่ง ของไทยเราอย่างแสงอาทิตย์นะครับดาวรุ่งเบอร์หนึ่งเลย ฟอร์มล่าสุดก็ได้เห็นกันมาแล้วนะครับ
สำหรับแสงอาทิตย์ก็มีโปรแกรมในเดือนกันยายนครับ ป้องกันแชมป์ครับส่วนคู่ชกของเขาครับโปรโมเตอร์เอียงบอกว่ารออีกนิดหนึ่งครับอุ้ย มาเล่นหนักๆแรงๆกันตั้งแต่ต้นยกเลยครับคุณสันชัย แสดงว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งครับไม่อยากได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายครับ อุ้ย
โอ้ย
มาเน้นๆครับ
เราได้ยินชื่อมาตลอดนะนิราชโกยัตเนี่ยมาดูของจริงว่าฟอร์มจริงๆเป็นไง เหมือนนักมวยอินเดียที่หน้าตานี่อินดี้เลยนะครับ โอ้โห โดนลำตัวเหมือนกัน
WBA
อือหือ นี่มวยแถวหน้าของแดนพระตะเลยนะครับ
ไอ้ฟิลิปปินส์ชื่อที่ต่อยเจอชื่ออะไร
โอ้โห แหม่มือนี้เหนียวมากนะครับทางด้านนิราชโกยัต
มาดูครับเวทใหญ่ๆมวยวันนี้ยัง ไม่เห็นช็อตนับช็อตน็อกกันเลยครับเดี๋ยวดูคู่นี้ครับมีโอกาสครับชาญณรงค์ความพร้อมอาจจะน้อยกว่าแต่หัวใจเกินร้อยครับดูครับไม่กลัวครับ
ดูไม่กลัวนิราชโกยัตเลยนะครับ
โอ้โหเดินชนเลยครับชาญณรงค์
อือหือดูสายตานิราชโกยัตครับ
เห็นชาญณรงค์แบบนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์เจอกันนิรัตโกยัตนะครับเขาเองเนี่ยดูไม่กังวลไม่ ตกใจอะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยกระโดดขึ้นไปชกในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์มาแล้วครับเคยผ่านนะของมูฮัมหมัดซามานีมาแล้วด้วยนะครับแต่ว่าแพ้ครับ วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครับเวทนี้บอกสบายๆครับทางด้านของชาญณรงค์ หมดยกที่หนึ่งครับพักก่อนครู่เดียว
สนับสนุนโดยบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัด
กลับมาที่ Space Plus Bangkok ครับ The Fighter World Boxing คู่ที่สามครับดูครับยกแรก กำหนดโทยกหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับนิรัสโกยัตกับชาญณรงค์อินจำปาครับขอบคุณบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดครับ ขอบคุณ ซี แอล อะไหล่ยนต์โดยเสียอ้ำครับคุณอดิศรสันสนียสุนทรขอบคุณยาบำรุงร่างกายตราเสือสิบเอ็ดตัวครับโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับขอบคุณสมเกาหลีตังกุยจับตาแปงสิพันคู่โดยคุณพิชัยกิติที่ครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราใบห่อโดยเสียอบอิสระอัครประชาครับสำหรับโปรแกรมหน้าครับ The Fighter World Boxing ครับโอ้โหต้องบอกว่า น่าสนใจมากครับวันเสาร์ที่หกสิงหาคมครับทาง Workpoint หมายเลขยี่สิบสามเวลาเดิมครับ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปครับคู่เอกครับจะเป็นการป้องกันแชมป์ครับของจอมโวครับหรือว่าธเนศองค์จันตาครับจอมโวกอศักดิ์ลำพูนครับ ป้องกันแชมป์ WBA Asia หนึ่งร้อยสิบสองของเขาครับ กับซอนนี่บอยโบค่าครับนักชกจากประเทศฟิลิปปินส์ครับ รายนี้นี่เคยมาชนะเด่นนภาไปแล้วด้วยนะครับแฟนมวยคงจำกันได้ส่วนอีกคู่หนึ่งครับคู่สำคัญครับดังครับลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับจะขึ้นชิงแชมป์ WBA Asia ในรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ สองคู่ยักษ์น่าสนใจครับมีมาแชมป์อ้าวไปแล้วครับชาญณรงค์ แม่โดน
โอ้โห
ถึงกับสุดครับ ต้องนับเลยครับกรรมการมาโดกาเซียหก เจ็ด แปด เก้าอ้าวยังไหวครับ มาโดกาเซียถามชาญณรงค์ไหวไหมต่ออีกไหมชาญณรงค์บอกยังได้ครับสบายๆ แค่จักกะจี้ครับเมื่อสักครู่นี้เอา หลังจากนับเสร็จครับลุยเลยครับทางด้านของชาญณรงค์ครับดูครับจะเอาคืนทันที
นิราชโกยัตนี่เคยไปชกที่เม็กซิโกมาแล้วนะครับ ประสบการณ์โชคโชนมากโอ้โหตอนนี้ชนรงค์ ยังไงครับ
จังหวะนี้เสียหลักครับ เดินจะเอาคืนครับโอ้โหขวาโอ้ยไปเลยครับ
โอ
แม่
้
ล้มกลิ้งครับกรรมการมาโดกาเซียต้องนับอีกครั้งครับสี่ ห้า หกเจ็ด แปด เอาครับแม่นับถึงแปดแล้วก็เช็คครับชาญณรงค์ไหวไหมนี่ถ้าโดนน็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งครับต่อยลงไปนี่กรรมการจะไม่นับแล้วนะครับเพราะว่าถ้าสามครั้งในยกเดียวนี่ถือว่ายุติการแข่งขันทันทีครับอ้าวดูครับไปไม่ไปหล่นไม่หล่นครับนิรัตโกยัตพยายามจะเร่งเกมครับจะปิดบัญชีเลยครับคุณสารชัย
นิราชโกยัตบอกสบายๆที่เม็กซิโกก็ไปชนะมาแล้ว
เอาครับ
วันนี้มาต่อยเมืองไทย
ต้องรับนี่แหละครับรับอย่างเดียวไม่โต้ครับกรรมการมาโดกาเซียดูแล้วว่าไม่อยู่ในสภาพที่จะตอบโต้ป้องกันแล้วก็ชกต่อครับยุติการชกไปเลยครับ ยกที่สองครับคุณหมอจิรศักดิ์บุพชาติครับเข้ามาปฐมพยาบาลทันทีครับเอาแล้วครับแม่ แล้วโกย้ายครับโชว์ฟอร์มสวยอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องดูแล้วครับว่าไฟต์ต่อไปครับตามคำเรียกร้องของเขานี่อยากจะเจอกับแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินจะเจอหรือไม่ครับมาดูภาพช้าครับก่อนจบเกมครับ
และ เอาไหมแสงอาทิตย์ <laughs> มาดูครับ นักมวยประสบการณ์โชคโชนนะครับไปชกที่เม็กซิโกเป็นว่าเล่นเลยแล้วก็ชนะที่เม็กซิโกมาแล้ว ที่เม็กซิโกชนะเซอร์จิโอนะครับโมเรโน วันนี้มาต่อยเมืองไทย ไม่ธรรมดานะครับคนนี้ไม่ใช่อินเดีย กระจอกกระจอกนะครับเป็นอินเดียที่ไปชกที่เม็กซิโกมาแล้ว
อ่า ก็ต้องบอกว่า
อินเดียแล้วอินเดียไปชนะที่เม็กซิโกนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ของจริงครับแบบนี้ต้องบอกว่าของจริงครับ ก็จะได้แทนทางด้านของชาญณรงค์ครับที่วันนี้ครับความพร้อมเขาไม่เต็มร้อยแล้วครับรู้ตัวไม่กี่วันครับ ถ้าเตรียมเตรียมตัวมาดีกว่านี้ก็น่าจะสนุกกว่านี้ครับ
ดู ดูเขาเลือกต่อยครับคุณติ๊ก
รู้จังหวะด้วยครับว่าชกยังไงกรรมการถึงจะยุติการชกครับจังหวะที่ชาญณรงค์ไม่ต่อยนี่เขารัวเป็นชุดเลยครับ เอาละครับตอนนี้บนเวทีพร้อมแล้วครับไปดูการตัดสินกันครับ
สุดยอดจริง ๆ ครับนี่แหละครับ ปิดท้ายสำหรับเดือนนี้ครับ The Fighter World Boxing มีน็อกเรียบร้อยครับ คู่ที่ สาม ของรายการวันนี้ครับ ผู้ชนะก็ไม่ใช่ใครครับ Ladies and gentlemen, the winner by T K O goes to Red Corner Neeraj Goyat from India ใช้เวลานะครับในการชกนะฮะ ยกนี้แค่ สอง นาที สิบเอ็ด วินาทีนะครับ ยินดีด้วยครับ Congratulations Neeraj Goyat from India.